ใช่แล้ว
ถ่ายคลิปเลย โอ้ ครับผม อะไรเนี่ย ไก่
น้องพี่น้อง
อือหือนั่นนะกินด้วยก็ทีนี้เหลือก็ได้ มาล่าก็มี
อ้าวยังเป็นหนังห้อยเลย
น่าหวานมาไก่ย่างเสียหนัง แบบยืนกินแบบยืนกิน ลูกชิ้น หม้อไฟ
น้อยจังเลย
โอ้ ไหน นัวโอ้โหนะตัวนัว โอ้ยรุ่ยนี่รุ่ยนี่รุ่ยนี่ ลูกชิ้นโบราณ
ไม้20
เออ เนี่ยเลยสั่งเลยก็ไปนั่งกินตรงนู้น เนี่ยเลยนี่ ตัวเนี่ยเลย คืออะไรวะ โจ๊กส่งเครื่องโจ๊กส่งเครื่องโบราณ ไข่เจียวกุ้งสับไอ้ยา ข้าวไข่ข้นไอ้ยา น่าสนใจอ่ะ ตั้งค่าเลยวะ
เอาเลย
เอาเป็นข้าวไข่ข้นนะครับ
เลือกใส่แก้วได้เลยค่ะ
ใส่กี่อย่างอะ
ใส่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อย่างเหรอเอาหอย เอาเห็ด
ให้หนูใส่เหรอคะ ให้หนูใส่เหรอ
ใช่ใช่ พริกด้วยพริกด้วย
ใส่
เป็นข้าวไก่อะไก่
ได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
แล้ว
เป็น
หอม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 
ก็ แดง
ครับ เห็ดด้วย
แค่นี้เหรอคะ
ครับเอาเห็ดด้วยนะสักหน่อยนึง โอเค ไม่รู้คนนุ่ยแล้วไปไหนแล้วนุ บังเอาเลยบัง
ไข่เจียวกุ้งสับก็ได้
ไข่เจียวกุ้งสับหนึ่งด้วยครับ นี่อะไรเครื่องแกงเหรอ
ใส่ไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ครับเอาแค่นี้ครับ ไอปลาน่ากินครับ
ข้าวปลาทอดค่ะ
เอาปลาตวงด้วยครับกับน้ำพริกด้วย
ได้คะ
เอาปลากับน้ำพริก ปลาทอดแล้วก็น้ำพริกนะครับของน่ากินทั้งนั้นเลยครับ ซื้ออะไรมากินแล้วข้าวเลยนะ
โอเค
ว้า เดี๋ยวตั้งปลาอะไรกันปลา ตั้งปลาไปตวงกัน
เตโร่เนาะ
บางอาจันเลยไหม
เอาแล้วก็ ปวดละปะ
ตอนนี้เรามาถึงกันที่มอ.ปัตตานีแล้วนะครับ จุดหมายปลายทางที่เรามาวันนี้ก็คือสนามฟุตบอล เรนโบว์สเตเดียม หลังเหย้าของปัตตานี FC นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาดู ฟุตบอลดิวิชั่น2ครับไทยลีก2
BYD
BYD อะไรเอาบอกให้จบดิ
BYD League 2
มันมีไอ้นั่นกันรุนรถ
จำไม่ได้
เอ๊ไม่ได้ก็แม่เล่แต่จำไม่ได้แสดงว่าไม่โอเค วันนี้นะครับสโมสรเทโร
BYD Toyota
จะมาเยือนปัตตานี FC
ดิเตโร
มาแตกตั้งครับ มาทำไรนี่ มึงมาทำไรนี่บ้าว บ้าวมาทำไร โอ้ย BC เทโร มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วครับ เรนโบว์สเตเดียมครับ
เรียนเรียนสาม
กี่ใบคะ สามใบ240 บาทนะคะ
ขึ้นไหน ขึ้นตรงประตูไหน
ประตูนี้ นะคะ ทางก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วผมออกทางไหน
นานจัง
โอ้ว่าปลดล็อกได้ แบตหมดพอดี ถึงแล้วมาถึงแล้วโชว์บัตรก่อน ลังประตูเลยลังประตูเลยใช่ไหม ลังประตูเลยจริงอ่ะ ว่าเหรอ
เรียนมีอยู่ต่างคน
สวัสดีครับผม
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากตรังครับ พี่มาคนเดียวเลยเหรอ
ไม่รู้จะคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้
อ้าวยี่ย
ครับ
ดีครับ นี่มาตั้งหมดเลยครับ
ใช่ครับ อยู่เพื่อเมืองครับ
ใต้ปุ่มที่ทีมเย็นเนาะ